ครับ สวัสดีครับ
โครงการ SERENITY Hills HuaHin นะครับ วันนี้ก็พามาดูการวางท่อนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราผูกเหล็กชั้นแรกไปแล้วนะครับ วันนั้นแล้วก็พอผูกเหล็กชั้นแรกเสร็จเราก็จะวางท่อใช่ไหมครับพี่ชาติ
ใช่ครับ เอ่อเราวางท่อไปเมื่อวานตัวท่อเนี่ยครับ มันจะแบ่งวงจรเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองอย่าง
ฮะ
ก็คือจะมีน้ำที่ดึงจากสระว่ายน้ำเข้าไปที่กอง
อ่า
กับกองเสร็จ แล้วก็ดึงกลับมาที่สระว่ายน้ำ
ก็ปล่อยกลับออกมา ฮะ
ครับ เส้นไหนบ้างครับที่มันที่มันดึงดึงไปที่
แล้ว ที่ถังกรอง
ที่อ่าที่ถังกรองครับ
โดยใช้แรงดันของปั๊มถูกไหมฮะ
ใช่ครับ โดยใช้แรงดันของปั๊มครับ
อ่า
ก็มีเส้นนี้
เส้นนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าเกิดว่าเราไล่ไปครับ เส้นเส้นนี้เขาจะไป เขาจะโผล่ออกตรงผนัง เขาเรียกว่า vacuum
ตรงโน้นเลยใช่ไหมตรงเวคตรงนั้น
ใช่ครับ ครับเขาเรียกว่า vacuum
เส้นนี
ครับ
้
เส้นนี้นะครับที่ผมชี้ครับ
จะต่อเชื่อมนะเส้นนี้นะฮะมีอยู่ห้าเส้นใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดห้าเส้น
ห้าเส้น
ครับ เส้นที่หนึ่ง
เส้นนี้จะต่อเชื่อมไปที่เวคคัม
ครับ vacuum ครับ ตรงโน้นครับ ข้างๆอ่าท่อสีเหลืองๆที่เป็นท่อไฟครับ
นู่นเลยฮะ อ่า ตัวนี้ไปต่อที่ vacuum vacuum คือตัวที่ดูดน้ำตรงผนัง
ตรงผนัง
อ่าโอเคแล้วเส้นที่สอง
ครับ เส้นที่สองเนี่ย อันนี้ก็คือต่อไปที่สะดืออ่าง
เส้นที่สองตัวสะดืออ่างนะฮะ
อ่าคือตรงนี้ครับ
สะดืออ่างคือตรงนี้นะฮะ
ครับ สะดืออ่าง
อ่าโอเค
ครับ อันนี้
ส่วนเส้นอ่า
อ่า vacuum กับสะดืออ่างเนี่ยเขาก็จะดึงไปที่ห้องปั๊ม
ห้องปั๊ม
อ่า ปั๊มจะดึงไปแล้วก็ไปไปกอง
ครับ
กองเสร็จเขาก็จะปล่อยกลับมาที่สระ แต่ด้วยความ
อันนี้คือท่อที่ดึงน้ำที่จากสระว่ายน้ำไปเป็นน้ำที่ยังไม่สะอาดก่อน
ใช่ครับ
อ่ามีสองท่อถูกไหมครับ
ครับ คราวนี้ด้วยความที่สระลูกนี้ครับ มันเป็น overflow ครับโค้ช
สระแบบน้ำล้น overflow นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมี surge tank
ก็คือถังเก็บน้ำใต้ดินนะครับ
ใช่ครับ สระลูกนี้
มันจะต้องมีท่ออีกต่ออีกท่อหนึ่งซึ่งดึงน้ำจากถังเก็บน้ำใต้ดินไปกรอง
ใช่ครับ ครับ ก็คือสองท่อนี้ครับ
สองท่อนี้
ดึงจาก ดึงจาก อ่า surge tank
surge tank
ก็คือตรงนี้ครับ สองท่อนี้
ฮะ
อ่า ด้วยความที่มันใหญ่แล้วก็ช่างเนี่ยเขาก็เลยทำไว้เป็นสองท่อท่อ
สองท่อเลย
ท่อละสองนิ้ว คือ
ฮะ
ตำแหน่งที่ผมยืนเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของ surge tank
ฮะ
ซึ่งเราทำ อ่า โครงสร้างเดียวกันกับสระ
กับสระ
ครับ
เวลาหล่อ surge tank สงสัยนะครับควรจะหล่อแล้วผูกเหล็กสองชั้นเหมือนกับหล่อสระเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ
อ๋อดังนั้นถ้าทำสระแบบ
ครับ
overflow เนี่ยคือสระน้ำล้นเนี่ย
ครับ
แสดงว่าตัว surge tank เนี่ยจะต้องเป็นโครงสร้างเดียวกับสระ
ครับ
การผูกเหล็กก็ต้องผูกต่อเชื่อมจากสระเลย
ใช่ครับ หรือ
จะมาก่อใหม่ไม่ได้
ครับ ไม่ครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการ surge tank แยกออกไป
แยกออกไป
ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องต้องต่อท่อเนี่ย
ก็ได้เหมือนกัน
ไอ้สองท่อนี้ออกจากตัวตัวที่เป็น เราต้องมีท่ออีกตัวหนึ่งอะครับท่อที่เป็น จากราง gutter ของของน้ำล้นนะครับ
อ่า
รางรับน้ำล้นเนี่ยไปที่ตัว surge tank ครับ
แต่ว่าสระลูกนี้นะฮะเรานะครับเราทำ
ครับ
surge tank อ่าอยู่ในสระว่ายน้ำเลย
ใช่ครับ
นะครับเราไม่ได้ทำแยก
ด้วยความที่พื้นที่เราพอครับ
อ่าโอเค
ครับ
ครับ แล้วท่อกลางล่ะครับอีกท่อกลางอีกท่อหนึ่งนะครับท่อกลางอ่ะเรายื่นถึงท่อกลาง
ท่อกลางเนี่ยครับ อ่าไอตัวท่อกลางนี่คือ น้ำ
ที่เป็นน้ำดี
ที่ ที่เป็นน้ำดีที่บำบัดแล้ว
ที่กรองเสร็จแล้วแล้วก็ที่เติมเคมีเสร็จแล้วนะครับ
ที่กรองเสร็จแล้ว ครับ กลับมาที่ สระว่ายน้ำ
คือทำน้ำที่ใสสะอาดแล้วกลับมาที่สระว่ายน้ำซึ่งก็จะเป็น
ครับ
เนี่ยเราก็จะวางหัวจ่ายน้ำหลายจุดสี่สี่หัวใช่ไหมฮะ
หัว อ่าใช่ครับสี่จุดครับอ่าสามจุดแรกนะครับที่เราเห็นที่ สามจุดที่สม่ำเสมอกันเนี่ย อ่าที่ระยะเท่าๆกันเนี่ย
อ่า
ไอ้ตัวนี้คือในอ่างใหญ่เรามีอ่างสำหรับเด็กครับไอ้ตัวหัวจ่ายสุดท้าย
ฮะ อ๋อหัวจ่ายสุดท้ายอยู่ตรงโน้น
อ่าครับสำหรับอ่างเด็ก
อ๋อแสดงว่าสระลูกนี้เราทำสระเด็กด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอันนี้คือการระบบการวางท่อ
ครับ
ดังนั้นแสดงว่าท่อมีสองระบบคือระบบที่ ดูดน้ำที่ไม่สะอาดจากสระ
ครับ
เพื่อไปกรอง
ใช่ครับ
โดยใช้แรงดันของปั๊ม
ใช่ครับ
อ่าพอแรงดันของปั๊มดูดน้ำไปเราก็จะวางไว้ที่ตอนนี้มีสี่ท่อที่เห็นที่แล้วท่อหนึ่งท่อสองแล้วก็ท่อ
ท่อนี้
สี่ท่อห้า
ครับแล้วก็
สี่ห้า
ครับ
อ่าแล้วพอเป็นน้ำสะอาดเสร็จแล้วนะก็จ่ายน้ำกลับมา
กลับมาที่สระว่ายน้ำ
ที่สระว่ายน้ำโดย
ใช้
โดยใช้ท่อตรงกลางคือท่อที่สามพอเป็นท่อตรงกลางเสร็จแล้วเราก็เอามาแยกเป็นสี่หัว
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ในสระว่ายน้ำ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือการระบบการวางท่อการวางท่อเราวางตรงกลางของเหล็กถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับก็คืออยู่ ท่อเนี่ย ที่เราวางเนี่ยก็คือมันจะอยู่ระหว่างเหล็กชั้นที่หนึ่งกับเหล็กชั้นที่สอง
อ่า
ครับอันนี้คือเหล็กชั้นที่หนึ่ง อันนี้คือเหล็กชั้นที่สองครับ
ฮะ แล้วท่อที่เราใช้ใช้ท่อขนาด
อ่าท่อขนาดสองนิ้วครับที่นี่เราใช้ท่อขนาดสองนิ้วความหนา
กี่หุ่นครับ
อยู่ที่ สิบสามจุดห้า
ครับ ท่อขนาดสองนิ้วเล็กกว่านี้ได้ไหมครับ
เอ่อเล็กกว่านี้ได้ไหมขึ้นอยู่กับตัวสระครับ
ตัวสระอ๋อ
ครับแต่ว่าสเปคของสเปคของ
ความหนา
ปั๊มน้ำ
ของปั๊มน้ำใช่ไหมของปั๊มน้ำ
ขึ้นอยู่กับปั๊มน้ำด้วยครับว่าสเปคของปั๊มน้ำเนี่ยเวลาเขาเข้าเนี่ยเขาเข้าสองนิ้วหรือว่านิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่สระตัวนี้เป็นสระลูกใหญ่เราก็ควรจะใช้สองนิ้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ความหนาของท่อเรามียี่ห้อไหมครับ
เอ่อ มีครับ เราใช้ของ ตาช้างครับ
ตาช้างแล้วก็เห็นว่าต้องทากาวด้วยตรง
ครับ ครับใช่ครับแล้วก็เอ่อเราจะเห็นตัวทาทากาวเนี่ยครับเขาจะ
อันนี้ทากาวอยู่นะฮะ
ครับใช่ครับ
ต้องทากาวนะครับ
ข้อต่อก็ใช้อ่าของตาช้างเหมือนกันครับ
อ่าโอเคครับอันนี้คือการวางท่อแล้วเราต้องปิด
ครับ
เห็นเห็นสีน้ำตาลที่ต้องปิดด้วยเทปนี่คืออะไรฮะ
อ่าอันนี้เป็นใช่ครับสกอตเทปครับปิดไว้ครับ
กระเทปเพื่อปิดไว้เพื่อ
บางบางที่ก็จะสวมไอ้ตัว
อ่าบางที่เขาจะสวมตัว
หัวปิด ครับ
หัวปิดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอันนี้คือการวางท่อนะครับเราก็ต้องวางตรง กึ่งกลางของเหล็กชั้นที่หนึ่งกับเหล็กชั้นที่สอง
ถูกต้องครับ
ตรงพื้นสระว่ายน้ำถูกไหมครับตรงพื้นสระว่ายน้ำและตรงขอบสระว่ายน้ำด้วยก็คือตัวที่เป็นเวคคัมนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็วางกึ่งกลางระหว่างเหล็กชั้นหนึ่งกับชั้นที่สอง
ถูกต้องครับเหมือนกัน
ของทั้งพื้นสระนะคะและของทั้งผนังสระ
และก็ผนัง ใช่ครับ
ตัวผนังสระก็เป็นตัวแวคคัมนะฮะอันนี้คือระบบสระนะครับ
ครับ ครับ
เราวางเหล็กให้เสร็จแล้วเราก็ค่อย เราวางท่อน้ำให้เสร็จแล้วเราค่อยทับเหล็กเป็นชั้นที่สอง
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับอันนี้คือการวางท่อ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะเทพื้นสระว่ายน้ำชั้นก่อนที่เราจะเทพื้นสระว่ายน้ำ
ครับ
นะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้คือการวางท่อสระว่ายน้ำก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ชาติมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ